สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอ้าว
กดนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะมาพบกับเรา4คนนะคะ ทีมเราก็คือ4โค้ช4ขุนพลถูกไหมคะ
ครับผม
วันนี้ก็มาพร้อมกันทั้งหมดและ4ท่านนะคะปกติแล้วทุกคนเราจะคุยกันเรื่องพรบและประกันรถยนต์ซึ่งเป็นเคสเนาะส่วนมากจะเป็น case study ว่าเฮ้ยถ้าเจอเคสอย่างนี้แล้วเรา จะ process ยังไงนะคะมีขั้นตอนวิธีกระบวนการยังไงแต่วันนี้จะพิเศษหน่อยค่ะทุกคนวันนี้เราจะเขาเรียกอะไร จะมาเลือกซื้อประกันรถยนต์ทำยังไงให้เหมาะสมคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดที่สุดนะคะซึ่ง ในการที่อยู่ในธุรกิจเราสามารถที่จะให้คำแนะนำเราสามารถที่จะให้คำแนะนำสมาชิกหรือประชาชนทั่วไปมาดูว่าสิ่งที่ต้องเตรียมความคุ้มค่าและวิธีการเลือกยังไงให้ได้ประกันรถยนต์ที่ดีที่สุดซึ่งวันนี้ทุกคน โอกาสดีมากๆที่พี่เม่นลงมือสอนเองวันนี้พี่เม่นลงมือแนะนำเองเพราะว่าพี่เม่นเป็นคนที่ละเอียดมากแล้วก็ดูกรมธรรม์หรือดูในการเลือกว่าเฮ้ยอันไหนที่คุ้มค่าประหยัดและดีที่สุดได้มีเทคนิควิธีการลองติดตามดูค่ะ พี่เม่นวันนี้เป็นหน้าที่ของพี่เม่นมาช่วยแนะนำนะคะสมาชิกและก็ประชาชนทั่วไปค่ะเชิญค่ะพี่เม่นค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพี่เม่นขอเปิดสไลด์นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องเนื้อหาที่เตรียมมาวันนี้นะครับนั่นก็คือวิธีการซื้อประกันภัยรถยนต์ของเรานะครับให้เหมาะสมคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับเน้น 3คำนะครับเหมาะสมคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดที่สุดครับผมคราวนี้มาเริ่มต้นนะครับถามคำถามกันก่อนนิดนึงข้อมูลนะครับที่เราใช้ในการซื้อประกันภัยรถยนต์นะคำว่ายี่ห้อรุ่นปีข้อมูลแค่นี้เพียงพอไหมครับที่จะซื้อประกันภัยรถยนต์ที่เหมาะสม
ค่ะ
คุ้มค่าแล้วก็ประหยัด พี่เม่นเชื่อแน่ๆว่าคำว่าประหยัดเนี่ยสามารถทำได้ครับแต่คำว่าเหมาะสมและคุ้มค่าเนี่ยทำได้หรือไม่เรายังไม่ต้องตอบตรงนี้เนาะไม่ต้องตอบตอนนี้ลองพิจารณาหลังจากฟังข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้ครบแล้วแล้วก็ค่อยหาคำตอบด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้พี่เม่นจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เราควรที่จะมา ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความรอบคอบในการที่จะ ใช้ตัวแปรต่างๆเหล่านี้นะครับมาใช้ในการประกอบการพิจารณาการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์สักหนึ่งฉบับนะครับสิ่งแรกเลยที่เราควรจะคำนึงถึงนะครับนั่นก็คือเราจะต้องซ่อมที่ไหนนะครับการซ่อมที่ไหนเนี่ยสำคัญมากๆสำคัญกว่าซื้อถูกแค่ไหนอีกครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของการซ่อมที่ไหนเวลาที่เราซื้อถูกวันซื้อครับมันแค่ซื้อถูกแต่เวลาใช้อ่ะมันอาจจะกลายเป็นว่าของที่เราซื้อ มันแพงกว่าที่เราซื้อจริงๆก็เป็นไปได้และความแพงนั้นมันอาจจะไม่ได้แพงกว่าแค่ราคากรมธรรม์หนึ่งกรมธรรม์นะมันอาจจะแพงไปเป็นมูลค่าหลักพันหลักหมื่นหรือบางคนอาจจะเป็นหลักแสนก็เป็นไปได้นะครับเพียงเพราะว่าเราลืมเลือกที่ว่าเราจะซ่อมที่ไหนเพราะประกันภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันภัยมาในส่วนของวินาศภัยกับประกันภัยชีวิตนะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือ
อืม
ตอนเคลม ครับผมตอนซื้อไม่ได้สำคัญเท่ากับตอนเคลมครับผมคราวนี้เรามาดูว่าแล้วเราจะเลือกซ่อมอย่างไรนะครับประกันภัยเนี่ยประกันภัยรถยนต์แบ่งออกเป็น2ส่วนนะซ่อมห้างหรือซ่อมอู่ถ้าเลือกซ่อมห้างนะครับสิ่งที่เราควรที่จะปฏิบัติเลยนะครับก็คือสอบถามไปยังห้างที่เราจะใช้นะครับว่าเขา
อืม อืม
เป็นคู่สัญญาของบริษัทประกันภัยไหนบ้างแต่ละห้างเขาก็จะมีประกาศไว้นะครับหรือว่าเราโทรไปสอบถามก็ได้อันนี้เป็นตัวอย่างที่พี่เม่นถ่ายรูปมาจากตอนที่พี่เม่นเอารถเข้าไปเช็คระยะที่ห้างนะครับเขาก็จะมีประกาศว่าของเขาเนี่ยครับเป็นคู่สัญญาของบริษัทไหนได้บ้างนะครับซึ่งใน รถยี่ห้อเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละศูนย์การที่เป็นคู่สัญญาของห้างการที่เป็นคู่สัญญาของแต่ละบริษัทประกันภัยเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้นะครับอย่างเช่นรถของพี่เม่นนะครับยี่ห้อเดียวกันนี้มีศูนย์อยู่ทั้งหมด3ศูนย์3ศูนย์นี้เป็นคนละบริษัทกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาไปทำสัญญากับบริษัทประกันภัยก็มีความแตกต่างกันด้วยเราต้องการที่จะเข้าศูนย์ไหนไปเช็คที่ศูนย์นั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ในส่วนของซ่อมห้างคราวนี้ซ่อมอู่ทำยังไงถ้าเรามีอู่ที่ เรามีความรู้จักกันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันอยู่แล้วโทรสอบถามที่อู่นั้นเลยครับว่าเขารับของบริษัทไหนบ้างนะครับ สำคัญตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักอู่เลยไม่ได้มีความรู้จักกันเป็นการส่วนตัว ที่นี่ช่วยได้นะครับ wecanfix.co.th ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ช่วยรวบรวมข้อมูลสำคัญของอู่ต่างๆเข้ามา มีการ ให้คะแนนมาตรฐานของอู่นั้นนะครับว่าอู่เนี่ยมีระบบการบริการการทำงานที่ดีมากน้อยแค่ไหนมีการให้คะแนนเอาไว้นะครับรวมถึงมีการให้ข้อมูลว่า อู่เนี่ยมีการทำเป็นเครืออยู่ในเครือของบริษัทประกันภัยไหนบ้าง นะครับเราก็เลือกอู่ที่เรา มีความสะดวกที่จะเข้าใช้ในอนาคตเลือกตรงนี้ก่อนที่จะเลือกบริษัทประกันภัยใช่ไหมครับ จากนั้นมีชื่อของบริษัทประกันภัยมาแล้วเราก็เอาตรงนี้เป็นตัวกรองในการเลือกแพ็กเกจของบริษัทประกันภัยเหล่านี้เพื่อที่จะมาใช้งานสิ่งนี้สำคัญมากๆเลยถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกห้างหรืออู่ก่อนใช่ไหมครับเกิดเหตุขึ้นมาแล้วจำเป็นที่จะต้องมีการเคลมปรากฏว่าหาที่เคลมไม่ได้ นะครับเคยมีเคสแบบนี้หลายครั้งอาจจะต้องโดยเฉพาะคนต่างจังหวัดเนาะอาจจะต้องข้ามเขตจากจังหวัดของเรานะครับไปซ่อมในจังหวัดอื่นคราวนี้การที่จะข้ามเขตไปซ่อมในจังหวัดอื่นมันก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับมากน้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่า รถของเรามีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนเพราะมันไม่ใช่ในเรื่องของค่าซ่อมอย่างเดียวเนาะมันมีในเรื่องของค่าเดินทางมีในเรื่องของค่าที่พักค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยในระหว่างที่เอารถไปซ่อมในพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นที่อยู่ของเรานะครับมันยังมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความแพงขึ้นมานะครับในอนาคตข้างหน้านี่คือข้อแรกนะครับถัดมาเรามาตรวจสอบสุขภาพของกรมธรรม์ของเราก่อนว่าดีหรือเปล่านะครับซึ่งการตรวจสอบสุขภาพกรมธรรม์ของเรานะครับมันจะได้มาพิจารณาได้ว่างานของเราในปีนี้ที่เรากำลังจะทำเนี่ยครับควรจะทำประเภทไหนดีระหว่างงานใหม่กับงานโอนโค้ดถ้าเกิดว่าเป็นนายหน้าทั่วๆไปนะครับเขาเข้าใจอยู่แล้วว่างานใหม่กับงานโอนโค้ดแตกต่างกันอย่างไรนะครับแต่อันนี้พี่เม่นจะพูดกับ บุคคลทั่วไปที่ใช้งานประกันภัยด้วยนะครับจะได้เข้าใจนะครับงานใหม่คืออะไรครับงานใหม่ก็คือการเปลี่ยนบริษัทประกันภัยใหม่เลยนะครับสมมุติว่าปีนี้เราใช้บริษัท A ปีถัดไปเราอาจจะเปลี่ยนไปเป็นใช้บริษัท B นะครับซึ่งในส่วนของตัวแทนหรือนายหน้าเนี่ยอาจจะเป็นคนเดิมหรือเปลี่ยนก็ได้เหมือนกันนะครับอันเนี้ย ให้นิยามเท่านี้ก็คือเป็นงานใหม่ ลักษณะของงานใหม่นี้ก็คือประวัติต่างๆของเราจะที่ใช้อยู่ในบริษัท A ครับจะถูก reset ไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้ถูกเอาประวัติเนี่ยพ่วงไปที่บริษัท B ด้วยนะครับคราวนี้มันก็จะเหมาะสมกับคนที่ประวัติของที่บริษัท A ไม่ดีเท่าไหร่หรือความคุ้มครองของบริษัท A อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรามาหาความเหมาะสมใหม่ที่บริษัท B ได้นะครับนี้ส่วนของงานใหม่เป็นแบบนี้ถัดมาให้คำนิยามในส่วนของงานโอนโค้ดงานโอนโค้ดก็คือการใช้บริษัทประกันภัยเดิมนะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนตัวแทนหรือนายหน้านะครับเพราะฉะนั้น ประวัติที่เคยพี่เม่นยกตัวอย่าง A กับ B เหมือนกันนะประวัติที่เคยใช้อยู่ในบริษัท A นะครับปีนี้เราใช้บริษัท A ปีถัดไปเราก็ยังคงใช้บริษัท A เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนตัวแทนหรือนายหน้าสิ่งนี้เรียกว่างานโอนโค้ดคราวนี้ ประวัติที่เราเคยใช้กับบริษัท A นะครับก็ไม่ได้ถูกลบเลือนหายไปไหนนะครับแม้จะเปลี่ยนตัวแทนหรือนายหน้าแล้วนะครับประวัติยังอยู่ที่บริษัทเหมือนเดิมยังคงใช้ประวัตินั้นในการทำให้เบี้ยประกันภัยของเราถูกได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของงานโอนโค้ดคราวนี้เวลาที่เราจะซื้อประกันภัยหนึ่งครั้งนะครับ พี่เม่นแนะนำว่าให้เราเช็คดูให้รอบด้านทั้งงานใหม่แล้วก็งานโอนโค้ดครับผมแล้วเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราเช็คเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งเราอาจจะพลาดความคุ้มค่าและที่อีกด้านหนึ่งมีอยู่ก็เป็นไปได้ ครับผมคราวนี้การตรวจสุขภาพเนี่ยมันก็จะมาแบ่งออกเป็น2ส่วนนะส่วนที่1ในการพูดคุยซักประวัติกันเหมือนคุณหมอเลยเนาะ <laughs> แต่จริงก็คือเป็นเรื่องของประกันภัยนะครับก็เรามาเช็คประวัติกันนะครับว่าการเคลมเนี่ยเรามีการเคลมมากน้อยแค่ไหนนะครับประวัติการเคลมเป็นอย่างไรบ้างทั้งในปีนี้แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาพูดคุยทำความเข้าใจกันนะครับอันที่2จำนวนผู้ขับขี่รถคันนี้นะครับเพราะประกันภัยผูกอยู่กับตัวรถนะครับคราวนี้ก็ต้องมาถามว่าจำนวนผู้ขับขี่รถคันนี้มีทั้งหมดกี่คนมีใครบ้างมีการเปลี่ยนมือกันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนมือก็แสดงว่าความเสี่ยงของรถคันนี้ครับก็มีความเปลี่ยนไปเหมือนกัน ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนมือหลายๆมือในการขับขี่ใช่ไหมครับอาจจะเป็น รถคันเดียวใช้กันหลายคนในครอบครัวอันนี้อาจจะต้องมาดูในเรื่องของความคุ้มครองบุคคลภายนอกค่อนข้างเยอะหน่อย ครับผมถัดมาก็มาคุยในเรื่องของพฤติกรรมการขับขี่เราเป็นคนที่ขับขี่ถูกกฎจราจรมากน้อยแค่ไหนมีความขับขี่แบบหวาดเสียวมากน้อยแค่ไหนประมาณนั้นนะครับมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเป็นฝ่ายผิดมากน้อยแค่ไหนอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แน่นอนอยู่แล้วครับแต่มันอยู่ที่ว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเราเป็นฝ่ายถูกหรือเป็นฝ่ายผิดถ้าเป็นฝ่ายถูกมันจะไม่กระทบกระเทือนกับประวัติของประกันภัยของเรามันก็จะทำให้ประกันภัยของเราเนี่ยราคาถูกลงได้แต่ถ้าเป็นฝ่ายผิดหรือว่าประมาทร่วมนะครับก็จะไปกระทบกระเทือนต่อประวัติของประกันภัยของเราก็จะทำให้เราอาจจำเป็นที่จะต้องเสียค่าประกันเพิ่มขึ้นหรือว่าแพงกว่าคนที่รักษาประวัติดีไว้ก็เป็นไปได้นะครับถัดมาก็เป็นในเรื่องของลักษณะของการใช้งานรถยนต์นะครับเพราะว่าลักษณะของการใช้งานรถยนต์แต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงไม่เท่ากันราคาของประกันภัยก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับแล้วก็ความคุ้มครองก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเราเป็น บุคคลธรรมดาทั่วไปซื้อรถมาใช้ในชีวิตประจำวันแค่ จากบ้านไปที่ทำงานหรือว่าไปจ่ายตลาดอะไรประมาณอย่างนี้ครับก็มีความเสี่ยงในแบบหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเราเอารถของเราไปขับรับส่งผู้โดยสารอย่างเช่น มีการรับส่งเหมือนในกรุงเทพเนาะที่เอาไปรับส่งผู้โดยสารรถส่วนตัวเอาไปรับส่งผู้โดยสารอันนั้นนะครับก็เป็นการซื้อประกันภัยผิดประเภทนะครับลักษณะความคุ้มครองนะครับก็จะมีความแตกต่างกันบริษัทอาจจะ ใช้สิทธิ์ในการใช้ประกันผิดภัยผิดประเภทตรงนี้ครับในการปฏิเสธความคุ้มครองตัวรถของเราก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้องมีการคุยกันนิดนึงนะถัดมาก็เป็นในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวครับผมข้อมูลส่วนตัวบางอย่างนะครับ มันมีผลในเรื่องของ เหมาะสมกับแพ็กเกจของประกันภัยแต่ละบริษัท นะครับด้วยเหมือนกันอย่างเช่นเขาออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับคนในบางช่วงอายุนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติส่วนตัวที่เราต้องซักถามกันวันเกิดวันไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เขามีบางบริษัทที่เขาออกแบบมาให้เหมาะสมกับระยะทางที่เราใช้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบางบริษัทออกแบบมาแพ็กเกจมาให้เหมาะสมกับสถานภาพการมีครอบครัวอันนี้ก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งแตกต่างกันไปเป็นข้อมูลส่วนตัวที่เราอาจจะต้องมีการพูดคุยกัน นะครับถัดมาก็เป็นในเรื่องของมีเงื่อนไขบางอย่างนะครับมันสามารถที่จะเอามาใช้เป็นส่วนลดเบี้ยประกันภัยได้นะครับแต่เงื่อนไขเหล่านั้นมันก็ต้องมีการยอมรับนะครับว่า เมื่อมีเงื่อนไขเหล่านั้นการใช้งานของเราอาจจะ มีอิสระน้อยลงความอิสระน้อยลงเราอึดอัดไหมนะครับก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้ทั้งหมดนี้ยอมรับได้ไหมเราก็มาคุยกันนะครับถัดมาก็เป็นการซักประวัติจากเอกสารดูว่ากรมธรรม์เดิมของเรานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมีความคุ้มครองมากน้อยแค่ไหนเหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้งานของเราในการซักประวัติจากการพูดคุยเนี่ยไหมใช่ไหมครับมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราควรจะป้องกันนะครับรวมถึงดูในเรื่องของรายการจดทะเบียนด้วยนะครับว่ากรมธรรม์ที่เราซื้อเนี่ยถูกต้องตรงกันกับการจดทะเบียนการใช้รถยนต์ไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็นการซักประวัติกันคร่าวๆใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าได้ชื่อได้ยี่ห้อรถยนต์รุ่นปีมาแล้วก็จะ ซื้อประกันภัยให้เหมาะสมเลยก็อาจจะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นตัวอย่างของกรมธรรม์ประกันภัยนะครับมีการแบ่งความคุ้มครองออกเป็น3ส่วนหลักๆนะครับส่วนที่1เลข1นั้นก็คือความคุ้มครองต่อบุคคลภายนอกนะครับในเรื่องของชีวิตร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินในส่วนที่2ช่องที่2นั้นก็เป็นความคุ้มครองต่อตัวรถของเราเองนะครับส่วนที่3ก็จะเป็นความคุ้มครองต่อคนขับแล้วก็ผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารที่อยู่ในรถของเราเราก็จะได้มา balance ตรงนี้ให้มันเหมาะสมกับราคาที่เราต้องจ่ายนะครับซึ่งลักษณะของการซื้อประกันภัยในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปที่ออกแบบมาต่างๆนานานะครับเราก็เอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับมาเลือกแพ็กเกจสำเร็จรูปให้ ใกล้เคียง กับการใช้งานของเรามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อาจจะไม่ได้ 100% เพราะมันเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปที่เราไม่สามารถไปปรับเปลี่ยนความคุ้มครอง ของเขาได้นะครับ คราวนี้เราก็มาพิจารณาส่วนถัดมานั้นเรื่องของการชำระเงินนะครับชำระเงินแบบไหน วิธีการชำระเงินแต่ละแบบมันก็จะ มี ค่าธรรมเนียมมีอะไรต่างๆที่จะทำให้เราประหยัดได้ไม่เหมือนกันนะครับมีทั้งการโอนเงินนะครับชำระด้วยบัตรเครดิตหรือว่าด้วยการผ่อนเงินสดนะครับแล้วก็พี่เม่นแอบกระซิบนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการชำระเงินนะครับในทุกวันนี้แทบทุกวิธีการชำระเงินมันจะมีค่าธรรมเนียมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ค่าธรรมเนียมแบบตรงๆเลยที่เขาบอกว่าเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมจากเรานะครับอันที่สองอาจจะเป็นค่าธรรมเนียมแฝงที่เรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้จ่ายค่าธรรมเนียมแต่จริงๆแล้วมันแฝงเข้ามานะครับอันที่สามก็อาจจะเป็นค่าธรรมเนียมที่มีการเก็บนี่แหละครับแต่ว่าเขาไม่ได้เก็บจากเราโดยตรงแต่ไปเก็บกับคนอื่นนะครับเป็นแบบไหน อย่างเช่นค่าทำอันนี้พี่เม่น ตรงนี้แล้วกันมันในเรื่องของการโอนเงินนะครับถ้าเห็นง่ายๆเลยการโอนเงินผ่านมือถือเนี่ยจริงๆมันไม่มีค่าธรรมเนียมให้เราเห็นเนาะ แต่รู้ไหมครับจริงๆมันมีค่าธรรมเนียมแฝงอยู่นะ ค่าธรรมเนียมแฝงอยู่นั้นมาจากอะไรหนึ่งก็คือค่ารักษาบัญชีไงครับ ค่ารักษาบัญชีธนาคารอันที่หนึ่งนะถ้าเกิดว่าบัญชีของเราไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวมันก็จะมีค่ารักษาบัญชีตรงนั้นอยู่ อันที่สองค่าใช้บัตร ATM มันก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแฝงอยู่ในนี้นะครับบางบัญชีที่มีบัตร ATM อยู่มันก็จะมีค่ารักษาบัตรด้วยใช่ไหมครับเวลาแต่ว่าเวลาเราโอนเงินไปมาผ่านมือถืออันเนี้ยมันไม่มีค่าธรรมเนียมให้เราเห็นเท่านั้นเอง นะครับถัดมาเป็นค่าธรรมเนียมผ่านถ้าเราโอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารโดยไม่ได้ใช้จากมือถือของเราเนาะเดินไปที่ธนาคารแล้วก็ให้พนักงานให้เจ้าหน้าที่โอนเงินให้เราอันนั้นก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่มากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าที่เราโอนนะครับอันนี้ข้อดีของการโอนเงินเนี่ยก็คือสะดวกรวดเร็วนะครับและสำหรับสมมุติถ้าซื้อประกันภัยผ่านพี่เม่นนะครับรับผ่านพี่เม่นหรือว่าในทีมของพี่เม่นนะครับประมาณนี้หรือทาง4โค้ดนี้เลยนะครับก็จะได้รับความสะดวกแล้วก็ได้รับส่วนลดมากที่สุดเลยได้รับส่วนลดของเบี้ยประกันภัยมากที่สุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมาในเรื่องของ การชำระเต็มผ่านบัตรเครดิตนะครับ จริงๆแล้วทุกคนอาจจะคิดว่าการชำระผ่านบัตรเครดิตมันไม่มีค่าธรรมเนียม ในความเป็นจริงแล้วพี่เม่นจะบอกให้มันมีค่าธรรมเนียมแฝงอยู่นะ แต่ค่าธรรมเนียมแฝงอยู่นั้นบางคนเขามองไม่เห็นทำไมพี่เม่นถึงบอกว่ามันมีค่าธรรมเนียมแฝงเพราะว่าพี่เม่นเคยเปิดร้านมาก่อนแล้วก็พี่เม่นเคยรับชำระ ค่าสินค้าด้วยบัตรเครดิตมาก่อนใช่ไหมครับเวลาที่ลูกค้าเขามาซื้อสินค้ากับเราเวลาแล้วเราไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมจากเขาใช่ไหมครับ คนที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมคือใครคือเจ้าของร้านนะครับเราต้องเสียค่าธรรมเนียมให้บัตรเครดิตเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วบัตรเครดิตเขาจะเอารายได้มาจากไหนใช่ไหมครับ ประมาณนี้ครับผมหรือบางร้าน เขาก็อาจจะบอกว่าฉันไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมให้ลูกค้าใช่ไหมครับก็อาจจะบอกลูกค้าว่าถ้าชำระด้วยบัตรเครดิตก็จะต้องมีการ เสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของการซื้อประกันด้วยนะครับถ้าซื้อประกันแล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมผ่านบัตรเครดิตนะครับ กับทางพวกเรานะพวก4โค้ดเนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขแบบนี้ 1ต้องเป็นบัตรของตนเองหรือว่าของนามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะครับถึงจะไม่มีค่าธรรมเนียมก็คือไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมจากเจ้าของรถนะครับอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นบัตรคนอื่นนะครับก็จะต้องมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมด้วย สาเหตุอะไรที่ทำให้ถึงมีเงื่อนไขแบบนี้เป็นอย่างนี้ครับก็คือว่า เรามีการป้องกันการทุจริตนะครับ เคยอาจจะมีบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราจ่ายเงินให้กับตัวแทนหรือนายหน้าไปโดยตรงอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้นายหน้าหรือตัวแทนเนี่ยเอาเงินไปจ่ายบริษัทอีกทีนึงวิธีนี้นะมันเกิดการทุจริตได้นะครับวิธีการป้องกันก็คือว่าเราจะให้มีการชำระเงินไปที่บริษัทประกันภัยโดยตรงนะครับอันนี้คือป้องกันส่วนที่1ส่วนที่2ก็คือว่าหากลูกค้าต้องการ บางทีป้องกันเป็นว่าลูกค้าชำระเงินสดมาให้ตัวแทนหรือนายหน้าแล้วตัวแทนนายหน้าเอาบัตรเครดิตตัวเองเนี่ยครับ ไปชำระให้ลูกค้า อันนั้นก็เป็นการทุจริตอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับมันถึงมีเงื่อนไขแบบนี้ว่าถ้าลูกค้า เป็นผู้ที่ต้องการใช้บัตรเครดิตจริงๆต้องเป็นบัตรของลูกค้าเองเท่านั้น นะครับประมาณนี้ซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการชำระเงินนะครับร้านค้าส่วนใหญ่จะรับในบัตรที่เป็น Visa หรือ Master นะครับแต่ถ้าบัตรของลูกค้าเป็น JCB หรือ Union Pay อันนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องเช็คกับทางร้านค้านิดนึงไม่ว่าจะเป็นของทางโบรกเกอร์ที่พวกเราทำงานอยู่นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งหรือร้านค้าต่างๆก็เหมือนกันลูกค้าก็ต้องเช็คด้วยนิดนึงว่าถ้าเป็น JCB อยู่หรือว่า Union Pay เนี่ยเขารับไหมนะครับแล้วก็สำหรับการเอามาชำระผ่านโบรกเกอร์ที่พวกเราส่งงานอยู่ตรงนี้นะครับข้อดีข้อหนึ่งก็คือเมื่อกี้เราบอกว่า ชำระผ่านเงินสดนะเราได้ส่วนลดใช่ไหมครับชำระผ่านบัตรเครดิตเราก็ยังคงได้ส่วนลดตามปกติเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้มีการหักส่วนลดใดๆเลย ครับผมมีเงื่อนไขอยู่แค่ว่าขอให้เป็นบัตรตนเองหรือบัตรนามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะครับถัดมาเป็นเรื่องของการผ่อนด้วยดอกเบี้ย 0% ผ่านบัตรเครดิตนะครับ ก็เงื่อนไขเดียวกันก็จะต้องเป็นบัตรของตนเองหรือนามสกุลเดียวกันเท่านั้นถ้าเป็นบัตรคนอื่นนะครับก็ไม่ได้มันจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้น เพราะว่าป้องกันการทุจริตแบบเมื่อกี้เลยนะครับแต่มันก็จะมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นว่าในการจัดโปรโมชั่นแบบนี้ครับมันก็จะต้องเป็นของ บางธนาคารที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับแล้วก็แต่ละธนาคารเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการผ่อนไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับว่าธนาคารเนี่ยแบกรับค่าธรรมเนียมต่างๆเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ ตัวโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มีในทุกแพ็กเกจแล้วก็ไม่ได้มีในทุกบริษัทประกันภัยด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเลือกกันดีๆอีกทีหนึ่งนะครับส่วนข้อดีนะครับเมื่อกี้เราชำระผ่านบัตรเครดิตเต็มจำนวนส่วนลดรายได้ปกติใช่ไหมครับ ชำระผ่านบัตรเครดิตที่เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ก็ยังได้ส่วนลดตามปกติเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนะครับมาดูในเรื่องของการผ่อนเงินสดนะครับการผ่อนเงินสดเนี่ย การผ่อนเงินสดเนี่ยมันก็จะต้องมีในเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นนะครับสาเหตุเป็นเพราะว่าทาง ผู้ที่ให้บริการเงินผ่อนเนี่ยเขาก็ต้องมีการลงทุนใช่ไหมครับ เอาเงินของเขามาให้เรายืมก่อนยืมมาในการผ่อนรถก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อเขาลงทุนเขาก็ต้องมีรายได้ใช่ไหมครับค่าธรรมเนียมแล้วก็ดอกเบี้ยเหล่านี้ครับมันคือรายได้ของเขานะครับก็แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเราก็จะต้องมีการทำสัญญากันเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรก็จะมีเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ก็ข้อดีในการที่จะมาผ่อนเงินสดกับพวกเราเนาะในพวกเราเนี่ยที่ทำงานผ่านโบรกเกอร์ตรงนี้นะครับก็ มันมีเรื่องของ ส่วนลดแล้วก็ ค่าธรรมเนียมเนี่ยถ้าเราผ่อนสั้นนะครับมันอาจจะเหลือส่วนลดให้เราเหลืออยู่บางส่วน ทำให้เบี้ยประกันภัยของเราถูกลงได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราผ่อนยาวๆนะครับผ่อนยาวๆเนี่ยถูกค่าธรรมเนียมและดอกเบี้ยกินไปแล้วใช่ไหมครับบางส่วนแต่สุดท้ายไม่ว่าจะอย่างไร เราก็จะผ่อนทั้งหมด รวมเงินผ่อนทั้งหมดนะครับมันจะต้องไม่เกินจากเบี้ยประกันภัยที่ปรากฏอยู่ตามหน้ากรมธรรม์นะครับสุดท้ายก็เหมือนกับว่าเราผ่อนด้วยเงินสดแบบ 0% ดอกเบี้ย 0% เท่านั้นเองนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนั้น ครับผมคราวนี้คำถามแล้วเราจะซื้อกับใครดี มันมี question mark นะครับซื้อกับใครดีเพราะว่า แต่ซื้อกับใครมันจะมีการให้ผลประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับมาดูอันแรกก่อนเลยก็คือการให้ส่วนลดของแต่ละคนนะครับเขาให้ส่วนลดได้ไม่เท่ากันลักษณะมันเป็นอย่างนี้เหมือนกับว่าคนที่เขาเป็นตัวแทนหรือนายหน้านะครับเขาก็จะได้คอมมิชชั่นได้เปอร์เซ็นต์มาจากบริษัทประกันภัยใช่ไหมครับรวมถึงโบรกเกอร์ด้วยเขาก็จะได้เปอร์เซ็นต์มาจากบริษัทประกันภัยแต่เปอร์เซ็นต์ที่เขาได้มาครับมากน้อยเท่าไหร่มันไม่เท่ากันนะครับคนที่มีพอร์ตใหญ่ๆมีปริมาณงานส่งให้บริษัทประกันภัยเยอะๆคนนั้นเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาได้รับจากบริษัทประกันภัยเยอะหน่อยเขาก็จะมี gap ส่วนต่างนะครับเอามาใช้เป็นส่วนลดของเราได้มากขึ้นนะครับส่วนคนที่เข้ามาใหม่ๆยังพอร์ตยังเล็กอยู่อะไรประมาณนี้ครับเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับจากบริษัทประกันภัยก็น้อยเพราะฉะนั้นความสามารถในการแข่งขันทางด้านเปอร์เซ็นต์ส่วนลดก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับเพียงแต่ว่าคนซื้อปกติทั่วไปเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่านายหน้าแต่ละคนเขาได้ส่วนลดกันมาเท่าไหร่ อันนั้นเราก็ต้องมา
อืม
weight น้ำหนักกันดูอีกทีหนึ่งเนาะ ถัดไปก็คือในส่วนของการให้การดูแลนะครับแต่ละคนก็ให้การดูแลได้ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่า ในหน้าคนนั้นเขาเป็นคนเก่าคนใหม่นะครับมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนก็มีแตกต่างกันด้วยตรงนี้เราก็ ไปพูดคุยกับตัวแทนหรือในหน้าที่เราคุยกันอยู่แต่ละคนเนาะแล้วก็เวทน้ำหนักดูนะครับแต่อย่างพวกเราเนี่ย4คนเนี่ยเราเอาประสบการณ์ของเราแต่ละคนมารวมกันนะครับมาช่วยกันดูแลนะครับอันนี้อย่างของพี่เม่นเนี่ย4ทีมมาช่วยกันดูแลมันก็เป็นการเพิ่มความสามารถในการดูแลลูกทีมของเรารวมๆกันทั้งหมดเลยก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ แต่ละช่องทางให้ความคุ้มค่าได้ไม่เท่ากันความคุ้มค่าที่ไม่เท่ากันนี้แตกต่างกันแบบไหนนะครับสมมุติว่าถ้าเราซื้อในช่องทางที่เขาให้ได้ในแค่ส่วนลดตรงนั้นนะครับมันก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่ในส่วนที่พวกเราทำงานอยู่มันจะมีความคุ้มค่าที่เพิ่มมากขึ้นด้วยซึ่งตรงนั้นเราก็ค่อยไปอธิบาย ใน คลิปอื่นๆถัดไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ตอนนี้พี่เม่นก็จะมาสรุปกันสั้นๆตรงนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตัวแปรต่างๆเหล่านี้นะครับที่พี่เม่นอธิบายมาพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเราก็จะได้ประกันภัยรถยนต์ที่เหมาะสมคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดได้จริงๆนะครับนั่นคือในส่วนของ value นะครับว่าเราจะซื้อประกันภัยรถยนต์อย่างไรให้มันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปมากที่สุดนะครับแต่ส่วนในตัว plus ที่เห็นตรงนี้ครับเป็นในเรื่องของการสร้างมูลค่าของประกันภัยรถยนต์ของเราให้มีเม็ดเงินตอบกลับมาอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับทั้งหมดนี้มันสามารถที่จะทำได้ซึ่งพวกเราทำอยู่ณวันนี้ และก็ อย่าเพิ่งไปคิดนะครับว่าพวกเรามาชวนมาขายประกันภัยรถยนต์ไม่ใช่เพราะว่าพวกเราทั้ง4คนไม่มีใครขายประกันภัยรถยนต์แต่ plus ตัวนี้คืออะไรอย่างไรอยากรู้มาติดตามมาพูดคุยกับ ตัวพวกเราทั้ง4คนนะครับชอบคนไหนก็เลือกคุยกับคนนั้นได้เลยครับผม
โอเค ขอบคุณพี่เม่นค่ะ เห็นไหมคะทุกคนก่อนที่จะซื้อประกันรถยนต์1ฉบับ นะคะ เราต้องตรวจสุขภาพกันขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ พี่เม่นเราเขาเรียกว่าเราจะต้องซักประวัติแบบนี้เพื่อที่จะเช็คให้ครอบคลุมทุกด้านนะคะ เพื่อที่จะ เหมือนที่พี่เม่นบอกว่าทำไมเราต้องเช็คประวัติแบบนี้ เพราะว่าอยากให้ทุกคนใช้ประกัน1ฉบับให้เหมาะสมคุ้มค่าและประหยัด และอีกทิ้งท้ายที่พี่เม่นทิ้งท้ายบอกว่า ถ้าการซื้อประกันรถยนต์แล้วความคุ้มค่ามันจะพลัดยังไงนะคะ เรา3คนโค้ชพี่เม่น4คนสิเนาะโค้ชพี่เม่นโค้ชพี่บัวนะคะโค้ชหัวหน้าเลนะคะรวมถึงโค้ชพี่อนันต์นะคะสามารถทำให้กรมธรรม์1ฉบับมีความคุ้มค่าและก็พลัดขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าพลัดยังไงติดต่อเรามา4คนนะคะ4โค้ช4ขุนพลยินดีให้บริการนะคะโอเคก็คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้เนาะก็ติดตามเรา4คนได้ในคลิปถัดๆไปค่ะพี่เม่นค่ะ
ครับผม หัวหน้ากับพี่เล
โอเค
หัวหน้าเลกับพี่อนันต์มีอะไรเสริมในคลิปนี้ไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีครับ
<laughs> โอเค
<laughs> โอเค
ถ้าอย่างนั้นเนาะ
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจบเท่านี้ก่อนเนาะ
โอเค
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ